นะจ๊ะ เศรษฐกิจมันก็ มีขึ้นมีลงอย่างนี้เอาเรื่อง เนาะ เราทำให้ใจใสใจสบายเดี๋ยวสมบัติใหญ่ก็ไหลมา ดีไหม นี่เนาะ ก็แค่นั้นเอง ยิ่งทำก็ยิ่งปลื้ม ก็ดูอย่างท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ครั้งหนึ่งในชีวิตท่านก็ เจอประสบ วิกฤตของเศรษฐกิจเหมือนกันเนาะ เพราะสมบัติที่ฝังไว้นี่ น้ำซ้อหายไปเลยตอนนั้นยังไม่มีธนาคาร ฝังเอาเนาะ แต่ท่านก็ไม่ได้ว่างเว้นต่อการสร้างบารมี ยังนำภัตตาหารมาถวายพระ จนกระทั่ง ถวายได้อะไรนะน้ำผักดองใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมลูกใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับด้วย นี่น้ำผักดองก็ยังเอา นี่จ้ะแต่ใจปลื้มไม่มีที่สิ้นสุดเลย นี่